สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกๆคนนะคะ วันนี้พรจะพาเพื่อนๆเดินเลาะ ตรงหน้าบ้านเนี่ยค่ะ ไปซื้อดอกไม้นะคะ จะไปอัปเดตสวนดอกไม้กันนะคะว่าตอนนี้เขาเอาดอกอะไรมาปลูกนะคะ หลังจากล่าสุดคลิปล่าสุดพรอัปเดตเป็นดอกทิวลิปนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนะคะ คุณลุงเจ้าของสวนดอกไม้อะค่ะ แกมาปักป้ายว่ามีดอกไม้ตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะ ทุกคน แล้วพรก็จอดรถตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะข้ามถนนน้องพรก็เปิดกระจกทักแกพอดีนะคะ แล้วแกก็บอกว่า ฉันเอาป้ายมาปัก บอกว่าดอกไม้อ่ะ มันเกิดแล้วนะ มันบานแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือป้ายโฆษณาของคุณลุงนะคะ แกก็มาปักปังปังปังตรงนี้นะคะ มันก็ บอกว่า เอ้า มันบานแล้วเหรอ เออ มันบานแล้ว แกก็ให้คนมาตัดหญ้าตรง ตรงหน้าสวนแกตรงนั้นนะคะ ทุกคนเห็นไหมตรงกองฟืนตรงไม้ตรงนั้นนะคะ แกให้คนมาตัดหญ้าใช่ไหมคะ แล้วมันก็เห็นดอกไม้ตรงนั้นบาน โอ้โห เขาก็เลยว่า โอ้โห ถ้าไม่ตัดออกฉันไม่เห็นเลยนะเนี่ยว่ามันบาน มันบานเยอะมากเลย มันบานตั้งนานแล้ว แกบอกงี้นะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ นี่ตรงรถ รถบรรทุกจอดตรงนั้นนะคะ ทุกคน แกให้คนมาตัดหญ้าออกหมดเลยค่ะ เพื่อที่มันจะได้เห็นดอกไม้นะคะ แล้วแกก็เอาป้ายมาติดเนี่ยค่ะ แกบอกว่าดอกไม้ที่ตัดเองอะไรเงี้ยค่ะ ตรงเนี้ย เนี่ย อันนี้เพื่อนๆดูนี่ค่ะ อันนี้คือดอกไม้ธรรมชาตินะคะ ทุกคน สวยมากเลยค่ะ นี่ ดอกไม้ธรรมชาติจ้า เบื้องผึ่งเบื้องแมงจ้ะ นี่นะคะ มันก็จะเดินลัดเลาะไปตรงนี้แหละค่ะ ทุกคนค่ะ นี่อะค่ะ นี่ ดอกไม้ป่าจ้ะ ที่พรถ่ายรูปลงคลิปให้เพื่อนๆดูนั่นแหละค่ะ ทุกคน นี่ อันนี้จะเป็นผักบุ้งฝรั่งไหมคะเนี่ย จะเป็นยอดอยู่นะคะจ้ะ อันนี้ค่ะเหมือนดอกไอ้นั่นบ้านเราเลยนะคะ ทุกคนที่เพิ่นไว้ถวายพระค่ะ ดอกฝอยทองเหรอคะ หรือดอกอะไรคะเนี่ย เนาะ มันว่ามันคล้ายๆกันนะเนี่ย สวยมากเลยค่ะ แล้วก็ แต่พรจะพาเพื่อนๆเดินลัดไปตรงนี้นะคะ <laughs> แฟนพรบอกเอา เอา ลองเบิ้ง ใส่กางเกงขาสั้นไปอ่ะ เพิ่นว่า แต่ว่า ฉีดสเปรย์ภูมิแพ้มาแล้วนะคะ ทุกคนคะ น่าจะช่วยได้อยู่ เอาไปค่ะ เราไปดูสวนดอกไม้กันนะคะ ว่าคุณลุงเอาดอกอะไรมาปลูกนะคะ แกก็ถามหนูอยู่นะคะว่า อันเธอไปดูหรือยัง ดอกไม้ฉันบานแล้วนะ ว่าสัน ก็เลยบอกว่ายังยังยัง ฉันยังไม่ได้ไปไหนเลย ฉันมัวแต่ทำงานนะคะ ทุกคนค่ะ ช่วงนี้พลน่ะ อ่า เร่งชั่วโมงงานนะคะ เร่งชั่วโมงงานให้ตัวเองแล้วก็ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือ โกดังเก็บของแกนะคะ เป็น เป็นเกษตรอะค่ะ ทุกคน สวนตรงนั้นก็ของแก หลังตรงนู้นก็ของแกนะคะ ข้างบนนี้ก็ของแกค่ะ แล้วก็ ข้างหลังบ้านพอนั้นก็ของแกนะคะ อันนี้ก็เป็นโกดังเก็บของแกนะคะ เก็บรถเก็บอะไรแก แกก็แปดสิบกว่าแล้วนะคะ เป็นเพื่อนเดียวรุ่นๆกันกับคุณปู่ค่ะ สมาคมดื่มกาแฟค่ะ ก็เลยรู้จักกัน แกบอกมาเด้อเด้อดอกไม้ฉันงามงามกำลังบานเลยว่าสันเพิ่นว่า อุ้ยจริงๆด้วยทุกคน เราจะออกจากป่ากันได้หรือยังหาหม่องลงบ่พอว่านี่ ขาลาย เก่าตุ้มหยาบหยาบแน่ๆเลย ทางดี <laughs> มีไม่เดิน ทุกคนดอกไม้ป่าสวยๆ เสียงดังหน่อยนะคะมันอยู่ข้างถนนอันนี้คือเส้นหลัก โอ้เออ พาด น้ำ อ๋อทำร้ายกันได้ขนาดนี้เลยเหรอเจ็บขนาดเลย ไปค่ะถึงแล้วค่ะทุกคนค่ะ แล้วคนจะเออเออ เอามีดออกกระตาเอาเงิน มาพร้อม บรรยากาศกำลังดีนะคะทุกคนวันนี้เพราะมันไม่มีแดดนะคะนิดนึง ถ้ามีแดดก็ไม่ออกมาหรอกค่ะแดดร้อนแห้งจ้ะวันนี้อยู่ที่สามสิบองศานะคะแต่ตอนนี้ยังไม่มีแดดมีเมฆ นะคะท้องฟ้ามีเมฆค่ะ เอ้า โอ้ยยางไก่หมงลง เนี่ยค่ะแกมาตัดเมื่อวานแกให้คนมาตัดหญ้าแล้วก็ปักป้ายนะคะ ว่ามีดอกไม้นะคะ นี่นะคะลงหมองนี้เออเออโอ้ยหัวสัก นั่นคำนั้นเล่าคำนั้นมาเลย ถึงแล้วนะคะ ฮัลโหล นะคะว่ามี อ๋อ ลิลลี่ เนี่ยค่ะ นี่ เลยนี่ไงที่แกบอกว่าอัน มันบานแล้วนะมันบานแล้วนะเธอไปถ่ายวิดีโอหรือยังวะสัน <laughs> นี่ค่ะสวยมากเลยค่ะทุกคน ว้ายตายแล้วเอาสีอะไรดี <laughs> Ebenso, Dankeschön. ฝรั่งค่ะบางคนเขาก็ friendly friendly ค่ะทุกคน เขาบอกให้เรามีวันดีๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ขอให้เป็นวันดีๆนะค่ะ เอาสียังดีค่ะทุกคนมีสีแดงชมพูส้มนะคะอันนี้ม่วงอมชมพูหรือเปล่านะคะทุกคน มันสวยมาก โอ้ยจะไม่ได้เอาหมดนี่เลยบอก จะไม่ต้องได้เอาทุกสีเลยบอกสวยจังเลย เนี่ยค่ะ กำลังจะบานเลย สวยมากเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ ฮัลโหล <laughs> โอ้ ส้ม อ่า โอเค <laughs> เนี่ยค่ะเห็นไหมคะเห็นเขาตัดไปเมื่อกี้ไหมคะทุกคนเขาก็จะตัดแบบดอก ยังไม่บานมากตุ้มๆบานๆอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเขา เนี่ย โอ้ดูนี่สิสวยมากเลยพอนชอบสีส้มค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ เนี่ยพาเดินไปดู แกลงหัวเป็นดอกอะไร นั่นค่ะทุกคนค่ะเห็นไหมแกลงหัวไว้อะค่ะหัวมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้คนเหยียบไปเหยียบมาแล้วนะคะทุกคนเนี่ย หัวมันค่ะ ถมไปให้เราก่อน พูดดิ <laughs> เดี๋ยวเราไปเอาดอกไม้กันค่ะทุกคนค่ะแล้วก็เดี๋ยวไปคิดตังกันค่ะ ว่าแกขายดอกเท่าไหร่นะคะก้านนะคะเนี่ยแกคิดเป็นก้านนะคะเป็นต้นเลยนะคะ จะเอาฝั่งนี้หรือฝั่งนู้นฝั่งนู้นกับบานกำลังสวยเลยค่ะทุกคนค่ะนู่น สวยมากค่ะ นู่นเลย เมื่อกี้หนูเห็น พอเห็นแกตัดนะคะทุกคนค่ะ แกจะตัดเอาที่มัน กำลังกำลังบานค่ะ ก็แบบนี้ค่ะ เขาตัดไปเมื่อกี้นะคะ แล้วมันก็จะเอาตัดแล้วก็จะเอาขึ้นไปแบ่งให้คุณย่าด้วยนะคะ เท่าไหร่ ลิเลียนลิเลียนหนึ่ง หนึ่งต้นนะคะ หนึ่งก้านหนึ่งยูโรยี่สิบก็ประมาณ
ประมาณ สี่สิบ กว่าบาทนะคะ ทุกคนค่ะ หนึ่งยูโรก็ สามสิบเจ็ด กว่าๆค่ะ ก็ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก บาทนะคะ
เอาเงินมาสิบบาทค่ะน่าจะได้อยู่ประมาณ เจ็ดแปด ต้นอ่ะไป ยางหาอยู่นี่นะเขาเอาดอกที่มันสวยๆนะคะ เอาดอกที่มันดูว่าโอเค สีเหลืองเออได้สีส้มละเดี๋ยวสีแดงสีชมพูสีม่วงแล้วก็สีเหลือง นะคะ เราไปดูตรงที่มันบานๆนี่สีเหลือง เดี๋ยวมันจะเอาสีเหลือง เดี๋ยวมันจะเอาสีเหลืองต้นนี้นะคะทุกคนค่ะ นี่ ยางเหลืองนี่แล้วอ่ะ ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคนอุ้ย มือเปื้อนแห้งจ้ะ ได้แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันนะคะ แล้วก็หยอดตังค์ลงในนี้นะคะ ทุกคนค่ะ แครก นี่ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวพรจะพาไปดูค่ะว่าแกปลูกดอกอะไรนะคะ เอ้ย ดอกคำมั่นสัญญาค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นดอกคำมั่นสัญญานะคะ ที่คลิปปีที่แล้วที่พรถ่ายให้เพื่อนๆดูอะค่ะ มันจะเป็นเหมือนกล้วยไม้อะค่ะทุกคน ก้านยาวๆนะคะ อันนี้ก็คือดอกคำมั่นสัญญานะคะ ที่แกลงหัวไว้นะคะ มันขึ้นแล้วนะคะ ทุกคนนี่ นี่ก็กำลังขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นทุ่งทานตะวันนะคะ ทุกคนคะเนี่ยค่ะ นี่นะคะ กำลังจะขึ้นเลยนะคะกำลังจะโต เดี๋ยวสักหน่อยก็ สูงขึ้นกว่านี้อีกสองเท่านะคะ ดอกเบ้อเร่อเลยค่ะทุกคนค่ะนี่ นะคะ ใหญ่มาก นี่ค่ะ เดี๋ยวพรจะกลับบ้านแล้วนะคะ เอา ดอกไม้ไปล้างแล้วก็ปักแจกันนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่มาซื้อดอกไม้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ฝรั่งน้อยคิดฮอดสุผู้สุคนเด้อค่ะ ช่วงนี้ ยากหลายค่ะ ยากงานหลาดงานหลวงของเจ้าของนะคะ คิดถึงทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวจะทยอยไปหาทุกๆคนนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ